กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของน้องลิซ่ากับความสนใจจากแฟนฝั่งอเมริกาแล้วกันนะครับ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะฮะได้ตั้งหัวข้อถามเกี่ยวกับว่า อะไรที่ทำให้ LISA BLACKPINK ถึงได้รับความสนใจจากแฟนฝั่งอเมริกา ภาพรวม BLACKPINK คือวงที่ประสบความสำเร็จและได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากฝั่งอินเตอร์ รวมถึงฝั่งอเมริกาเอง ซึ่งเป็นตลาดเพลง Big One ของอุตสาหกรรมเพลงโลก โดยสมาชิกวงอย่างลิซ่าถือว่าได้รับความสนใจและติดเทรนด์ของอเมริกาอยู่บ่อยๆ ก็พอจะวัดกระแสความสนใจและความนิยมได้ในระดับหนึ่ง คิดว่าอะไรในตัวลิซ่าที่ดึงให้แฟนฝั่งอินเตอร์เข้ามาได้ครับ ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่า สนใจทั้ง BLACKPINK ครับ ทางฝั่งตะวันตก feedback ของโรเซ่ยิ่งกว่าลิซ่านะครับ ก่อนไปออกรายการที่อเมริกาลิซ่ามีคนสนใจจากการแรปและประวัติกว่าจะมาเดบิวต์แล้วก็ skill การเต้น แต่พอหลังจากออกรายการ look และการตอบคำถามของโรเซ่ลากคนเข้าด้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ ที่อเมริกากระแสยังไม่ชัดเท่าไหร่ เพราะ BLACKPINK เพิ่งเข้าไปเปิดตัวก็ปีนี้เอง แต่ที่จีนลิซ่าติดเทรนด์อยู่บ่อยๆ หลักๆเพราะหน้าตาและ skill การเต้นของน้องเลยครับ ความคิดเห็นที่สองนะครับผม ต้องดูตอนปล่อย เอ็ม วี แต่ตอนนี้ก็ยอมรับนะว่าในวงลิซ่าเป็นที่สนใจให้อเมริกามากๆ โดยเฉพาะในช่วงก่อนไปออกรายการที่อเมริกา เขาสนใจแนวทางการแรปของน้อง แต่พอจากการออกรายการโรเซ่ได้คะแนนเพียบเลย ตามด้วยลิซ่า เจนนี่ แล้วก็จีซู ความคิดเห็นที่สามนะครับผม เรื่อง member ไหนดังกว่า member ไหน ให้แฟนคลับถกกันเอง ตอบในมุมคนบอกแล้วกัน ใน BLACKPINK สี่คนลิซ่าดูต่างจากอีกสามคนพอสมควรนะ ในแบบแรกที่เห็น ทั้ง costume การเป็น main เต้นเป็นคนไทยคนเดียว โทนหน้าก็ต่างจากคนอื่น จุดนี้อาจจะดักคนให้สนใจได้ฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม คนที่ไม่ได้เมนน้องอย่าเพิ่งออกอาการเลยนะครับ เข้าใจว่าเจ้าของกระทู้คงเห็นว่า teaser ของน้องติดเทรนด์สิบในอเมริกาและหลายประเทศ เลยแค่อยากรู้เองหรือเปล่าว่าทำไมถึงได้รับความสนใจจากแฟนฝั่งอเมริกา ไม่ได้บอกว่าได้รับความสนใจมากกว่าคนอื่นในวงเลยด้วยซ้ำยังไม่ได้เปรียบเทียบกับ member คนอื่นเลยด้วยซ้ำครับ ถ้าว่าคุณไม่สบายใจกับคำถามของเจ้าของกระทู้ที่ไม่ได้เปรียบเทียบหรือกระทบใครเลย แล้วทำไมไม่คิดกลับกันบ้างล่ะ ว่าเมนน้องจะรู้สึกไม่ดีเหมือนกันจากการที่บอกว่า member คนอื่นได้รับความสนใจมากกว่าน้องบ้างอะครับ ไว้ teaser ออกครบทุกคนแล้วใครติดเทรนด์อันดับสูงสุด หรือรอปล่อยเพลงออกมาก่อน แล้วค่อยเอามาบัฟกันก็ยังไม่สายมั้งครับ การที่ใครจะได้รับความนิยมมากหรือน้อยกว่าใคร มันคือความจริงที่ควรจะรับให้ได้นะ ไว้โดนกดหรือพูดไม่ดี ค่อยมาช่วยกันเตือนเถอะนะครับ ความคิดเห็นต่อมาด้วยกันนะครับผม คืออยู่ในวง เคป๊อปแต่รูปร่างหน้าตาดูโดดออกมา มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เห็นหน้าครั้งเดียวก็จำได้เลยนะ ในความรู้สึกเราแล้วด้วย สไตล์การร้องและสำเนียงการพูด โดยเฉพาะเสน่ห์บนเวที ไม่แปลกหรอกที่จะมีคนสนใจเยอะ สังเกตได้ว่าลิซ่าจะตกฝั่งฝรั่งได้เยอะ แต่ลิสก็มีข้อเสียคือเป็นคนขี้อาย พูดค่อนข้างน้อย ไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตาม ถ้าเวลาสัมภาษณ์สามารถ present ตัวเองได้ดีมากขึ้นกว่านี้ เราว่าเขาจะปังมากกว่านี้อีกนะฮะ อีกความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ลิซ่า look ดูแตกต่างไง แวบแรกก็ดูไม่เหมือนใคร ยิ่ง costume ที่จัดให้ก็ชอบแปลกกว่าชาวบ้าน ไปอเมริกานี่ใส่กางเกงตลอด ปัญหาของวงเกาหลีเวลาไปตีตลาดอเมริกา ยุโรป คือฝรั่งจะแยกหน้าตาคนเอเชียไม่ค่อยออก หน้าตาดูมันเหมือนกัน ยิ่งไอดอลเกาหลีทั้งวงนี่หน้าตารูปร่างเหมือนกันมากราวกับพี่กับน้อง ถ้าคนที่ตามไม่ใช่ติ่ง ไม่ใช่แฟนเพลง ไม่ใช่แฟนคลับ มองแว็บแรกแว็บสองแว็บสามยังแยกหน้าไม่ออกเลย ต้องใช้เวลาสักระยะ ดูบ่อยฟังวนๆถึงจะแยกหน้าแยกเสียงออก ยังดีที่มีแค่สี่คนเลยใช้เวลาไม่นาน แต่แฟนเกาหลีเขาไม่เป็น เพราะมันเป็นหน้าตาแบบชาติเขา ให้ member เยอะขนาดไหน เขามองกันออกจริงๆนะสำหรับแฟนอินเตอร์มันทำให้สายตาแวบแรกมันไปลงที่ลิซ่าซะเยอะ ที่ look แล้วไวรัลมากๆ เพราะการแรปการเต้นมันเป็นทักษะที่น้องมี แล้วเป็นจุดขายให้น้อง แต่ถ้าได้มีโอกาสได้พูดได้คุยได้สัมภาษณ์โรเซ่ตกไปหมด จังหวะจะโดนในการพูดจาแบบ Native English Speaking ของแท้ มันเป็นเสน่ห์ของน้องที่ฉายออกมาจริงๆ จีซูก็เป็นคนฉลาดพูด แต่ติดที่ภาษาจริงๆ ส่วนเจนนี่มากลางๆ ตอนไปอเมริกาพลาดที่ประมาทเกิน ทั้งๆที่ภาษาไม่ใช่ปัญหาของเจนนี่ โอกาสเลยไปตกที่โรเซ่นะฮะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่เราก็ชอบทั้งวงนั่นแหละ member มีกันแค่นี้ มันขาดคนไหนไป มันก็ไม่ใช่ BLACKPINK แล้วล่ะ แต่ต่อในด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ถ้าดูที่คลิป teaser motion poster ส่วนหนึ่งคือเพราะเป็นคนแรกบวกคนสนใจว่า BLACKPINK จะ comeback เพลงแนวไหน เลยได้รับความสนใจเยอะ อีกส่วนหนึ่งเหตุผลหลัก น้องมีความ unique สูงไม่เหมือนใคร inner ดีมากๆ ชอบตรงที่มันไม่มากเกินไป หรือปล่อยออกมาไม่หมดทำให้เป็นที่น่าค้นหามากๆ ยอมรับกันเถอะว่าน้องมีชื่อเสียงจริงๆ ดูตรงคนอวยพรวันเกิดก็ได้นะฮะ ยอดทวิตหลายล้าน นี่คือไม่ธรรมดาแล้วนะ อีกความคิดหนึ่งเลยละกันนะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของกระทู้มีเจตนายังไง แต่อ่านวน ยี่สิบ รอบก็ไม่เห็นจะมีตรงไหน ที่บอกว่าลิสดังมากๆ หรือวง BLACKPINK ดังมาก แต่ก็ยังมีคนเข้ามาตอบไม่ตรงคำถาม หาเรื่องแซะซะงั้น จริงๆ ถ้าไม่ชอบหรือไม่รู้จะตอบอะไร ก็กดออกไป ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นก็ได้ครับนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่านักร้องมีลุคอินเตอร์ทำให้โดดเด่นมี character ชัดเจนบวกกับความสามารถด้านการเต้นการแรปซึ่งส่วนใหญ่ในเพลงจะเป็นท่อนอิงทำให้คนฟังก็เข้าใจง่ายเหมือนกับสื่อสารโดยตรงเข้าใจเนื้อเพลงจึงทำให้น้องได้รับความสนใจและเป็นที่นิยมในหมู่แฟนเพลง เคป๊อปในอเมริกา อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งละกันนะครับผม ไม่ใช่ทุกคนที่จะดูว่า BLACKPINK ได้ปาร์คมากี่เพลงขายอัลบั้มได้เท่าไหร่ชนะรางวัลอะไรในเกาหลีมาบ้างเพราะบางคนไม่ใช่แฟนคลับไม่ดูช่องเกาหลีและไม่ stream เพลงจากแอปของเกาหลีเลยแต่เขารู้จักจาก ไอ จี เอ่ย iTunes เอ่ย Billboard เอ่ย YouTube เอ่ยคนดังต่างๆที่ติดตามที่อยากร่วมงานด้วยหลายๆอย่างที่เป็นสากลส่งผลให้ BLACKPINK เป็นที่รู้จักอย่างทั่วโลกนะฮะ ไปต่อในด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ลิซ่าดูมีอะไรที่ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนกว่าทุกๆคนเมื่อแรกเห็นนะผมว่าคือถ้าไม่บอกว่าคนไทยแท้ๆจะมองเป็นลูกครึ่งกันหมดหน้าตาลุคแตกต่างกว่าคนอื่นชัดเจนการเต้นที่เคลียร์จนต้องชายตามองการแรปที่ฝรั่งทั้งขาวและดำยังสะดุดรอยยิ้มแบบเฮ้อน่ารักจุงนะฮะความอ้องขี้เล่นนะฮะแล้วก็หลายๆอย่างเลย อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม คือมีไอดอลหญิงคนอื่นไหมครับที่ติดเทรนหลายประเทศเหมือนที่น้องติดเทรนหลายๆประเทศบ่อยๆพอดีผมตามแค่ BLACKPINK แอนตี้ต้องขอบคุณแอนตี้ทั้งหลายทำคนอยากรู้ผู้หญิงคนนี้คือใครเรื่องที่แอนตี้บอกจริงหรือเปล่าพอได้รู้ได้เห็นความจริงไม่เป็นอย่างที่แอนตี้บอกแต่ตรงกันข้ามได้เห็นรอยยิ้มความน่ารักสดใสเท่ความพยายามความสามารถก็เลยตกหลุมรักถอนตัวไม่ขึ้นเรื่อง member ไหนดังกว่า member ไหนที่ไหนให้แฟนคลับถกกันเองนะฮะอย่าลากกันไปไกลนะครับเขาแค่ถามถึงลิซ่าไม่ได้ลาก member ในวงมาเปรียบเทียบบางคนก็เข้าใจไปว่าเจ้าของกระทู้กำลังเปรียบเทียบอย่าทำให้คำถามที่ตอบแบบง่ายๆให้มันยากแล้วไปไกลเลยเอาจริงๆใครจะดังผมยังไม่สนเลยเพราะผมอยากให้วงไปได้ไกลกว่านี้ก่อนขาตอนนี้ยังไม่แข็งแรงเลยนะฮะ ไปต่อที่นั่นความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม charisma และความสามารถส่วนบุคคลคิดว่าอะไรในลิซ่าที่ดังให้แฟนฝั่งอินเตอร์เข้ามาได้เราว่าเจ้าของกระทู้ก็ไม่ได้เอา member คนอื่นมาเปรียบเทียบว่าใครดังกว่าใครหรือใครเรียกกระแสมากกว่าใครทำไมบางคนหัวร้อนขนาดนั้นเขาถามความสนใจในตัวบุคคลในพื้นที่นั้นๆบางคนก็เดือดร้อนกันจริงนะฮะ ส่วนหนึ่งเพราะคลิปเต้นในตำนานด้วยภาพลักษณ์ง่ายต่อการจดจำ character นำสายตามากๆสไตล์เหมือนเด็กนอกทั้งทรงผมหน้าตาท่าทางอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าสำคัญไม่แพ้กันเลยคือชื่อลิซ่าก็จะออกเสียงติดปากฝรั่งคนที่ดู เอ็ม วี อย่างน้อยพอถึงท่อนลิซ่าจะเอ่ยชื่อน้องออกมาโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะครับผมที่ใต้คลิปเลยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ